สวัสดีค่ะ คลิปนี้มิ้นจะพามาชมธรรมชาติสวยๆของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่คร่าวๆของจุดที่เราจะไปกันวันนี้ก่อน เผื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่สนใจจะเดินทางมาเที่ยวเหมือนกันค่ะ จากแผนที่นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ลานหินแตกก่อนค่ะ จากนั้นก็จะพักกินข้าวนะคะ ย้อนกลับไปทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ไปแวะดูดอกไม้ที่โครงการพระราชดำริ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ขับรถไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ จากนั้นก็จะย้อนกลับไปที่ลานหินปุ่ม ผาชูธง แล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงลานอเนกประสงค์ตามภาพเลยค่ะรอบนี้นะคะ มิ้นมีเพื่อนร่วมทางสองคน คนแรกก็คือนิ่มค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนมิ้นมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็อีกคนก็คือพี่นกค่ะ ซึ่งพี่นกเนี่ยเป็นพี่สาวของนิ่มค่ะ วันนี้เราสามคนออกเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ จากตัวเมืองพิษณุโลก ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็มาถึงที่จอดรถของลานหินแตกค่ะตรงลานจอดรถก็จะมีร้านค้ามีห้องน้ำให้ใช้บริการนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยรอบนี้ที่มิ้นมาขอเตือนทุกคนนะคะว่าถ้าไม่จำเป็นก็ให้หนีไปค่ะ โดยเฉพาะช่วงบ่ายนะคะ โอ้โห คือยอมนั่งยองไหว้เจ้าที่ดีกว่าเลยนะคะ <laughs> มันแบบสุดๆมากเลยจริงๆค่ะ บรรยายไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะคะสำหรับลานหินแตกนะคะ ที่เขาเรียกกันแบบนี้ก็เพราะว่ามันจะมีรอยแตกเป็นแนวยาวอะค่ะ คล้ายๆแผ่นดินแยก ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากผิวโลกโก่งหรือว่าเคลื่อนตัวนะคะ เราก็จะเห็นเป็นร่องๆเนี่ยค่ะ ขนาดใหญ่เล็กต่างๆกันไปนะคะ คือมาเจอจริงก็รู้สึกว่ามันทั้งสวยงามแล้วก็น่ากลัวปนกันไปนะคะ เพราะว่าบางร่องเนี่ยลึกมากๆ เวลาเดินก็ต้องระวังกันนิดนึงค่ะ อยู่ตรงจุดชมวิวก็คือสุดทางของ การเดินเท้าเข้ามาจากจุดตั้งต้นแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าใครเดินอย่างเดียวไม่ถ่ายรูปก็น่าจะ สิบห้า นาทีก็น่าจะเอาอยู่ ดีมากเลย เดินง่ายนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงเดินได้ สูงอายุก็ ถ้าไม่สูงอายุมากก็น่าจะพอได้นะคะ เห็นก็มีเดินมาอยู่ จากจุดชมวิวเมื่อกี้เดินมามันจะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะสวยเหมือนกัน โซนนี้คนอาจจะไม่ค่อยเดินมาเยอะ เพราะไปหยุดที่โซนนั้นแล้วก็เหนื่อยแล้ว ตรงนี้ก็จะมีหิน ที่ดูเป็นผา แล้วก็มีตรงนู้นที่เดี๋ยวจะเดินไปนะคะ นั่นสะพาน เข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ กลัวความสูง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โครงการพระราชดำริภูหินร่องกล้านะคะ คือบางคนจะหาไม่เจอ เพราะว่า จะเลี้ยวไปทางผาชูธง ลานหินปุ่มอะไรอย่างงี้ซะก่อน คือมันจะต้องเลยเข้ามาอีกนิดนึง มันจะเจอโครงการพระราชดำริที่เขาจะปลูกกาแฟแล้วก็มีดอกกระดาษให้ถ่ายรูปกันนะคะ มันก็จะเป็นแบบ ผาหินแล้วก็เป็นดอกกระดาษต่างๆ ก็สวยดีอย่าลืมแวะมา ที่โครงการหลวงเนี่ยนะคะ ก็จะมีร้านขายกาแฟ ซึ่งคุณนิ่มแล้วก็พี่สาวนะคะ ก็ซื้อมาแก้วหนึ่งเป็นคาปูชิโน่นะคะ แต่ว่าทุกคนก็
เหมือนชานมไข่มุกอะสีอะ
เอามาให้ <laughs> เอามาให้เรากินเพราะว่า คอกาแฟเขาบอกว่ามันจืดจางมากเลย
จาง
แต่เราไม่กินกาแฟเราก็กินได้รู้สึกเหมือนกินชาเย็น แล้วหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนเราก็ไปซื้อไอติมม้งมากินเพราะผิดหวังจากกาแฟ ปรากฏว่าไอติมม้งนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นั่ง
คือไม่ไม่อยากเปลืองแคลอรี่ค่ะ
นั่งบอกว่าไม่เปลืองแคลอรี่ แต่อาจจะถูกปากสำหรับบางคนนะคะ อันนี้เป็นรีวิวในสายทางของของเพื่อนเราเองนะคะ ที่สุดท้ายไอติมม้งกินได้สองคำ
สงสารเขาว่า
ก็ อยู่ในถังขยะแล้ว รีวิวหน่อยสิคะ ไอติมเป็นยังไงคะ รสชาติ
อืมดีค่ะ
ดีค่ะ
ไม่มีใคร
สัมผัสได้แต่รสหวาน
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
เอาเพราะมันอาจจะเป็นรสชาติของทางนี้ไง
เป็นรสจืดๆไม่จืด
ไม่จืดค่ะ หวานนำค่ะ
หวาน หวานมากจนกินไม่ได้ ส่วนกาแฟก็
จางมาก
จางมากจนกินไม่ได้ แต่เรากินนะ
สีเหมือนชานมไข่มุก
ไม่กินกาแฟกินได้ คนไม่กินกาแฟ
ชานมไข่มุกที่ฉันกินยังสีเข้มกว่านี้นะ
กินได้ ทางเดินไปผาชูธงกับลานหินปุ่มมันก็จะไม่เหมือนลานหินแตกเมื่อเช้านี้นะคะ มันก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบ ก็แดดจะร่มหน่อยนึงไม่แผดเผามาก สองป้ายังไม่ถึงห้าร้อยเมตรนั่งพักแล้ว
ตลอดทาง
ตรงนู้นนะคะที่พวกเราต้องไปกัน สมาชิกว่ายังไงคะ สมาชิก สมาชิกบอกว่า เห็นแล้ว
เห็นแล้วกลับได้
จะกลับบ้านแล้วค่ะ นู่น นี่จะเป็นป้ายความหวังและกำลังใจของคนทุกคนนะคะ ครึ่งทางลานหินปุ่ม เป็นยังไงคะพี่นิ่ม
ยังได้ค่ะ
ที่เรามาถึงเนินที่ทุกคนจะต้องขำนะคะ นั่นก็คือ เนินเราสู้ ขำทุกคน ระวังระวังโอ้ยสวยอ่ะ พิชิตแล้วนะคะ พิชิต คนเยอะมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก น่าจะบ่ายสองกว่า นี่ก็คือลานหินปุ่ม นี่นะคะ ความสวยงามของลานหินปุ่ม แพนไปข้างหลังไม่ได้เลยคนตึ้ม มันก็ได้ไกลๆ สวยไหม สวยสวยสวย จะมีจุดพักเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้คือช่องเย็น ช่องเย็นนะคะ ไม่ใช่ห้องเย็น ดูสีหน้าแววตาของแต่ละคนนะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ
ดีใจมาก
ที่ผาชูธง แต่ยังขึ้นไม่ถึงใช่ไหม เราต้องเดินไปอีกนิดนึง
อีกนิดอีกนิด
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่ก็คือทางขึ้นผาชูธงนะคะ ถึงแล้วค่ะผาชูธง ซึ่งธง busy มากเลยนะคะ สูงมากเลย ธง busy มาก แต่เราก็ถือว่ามาถึงแล้วเรารู้อยู่แก่ใจนะคะ
ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ถ่ายตรงนี้ก็ได้
สวยมากสวยมาก
ความรู้สึกเป็นไงคะ ระวังชนกันนะคะ
ป้าสองคนนั้นสิคะ ยอมแพ้แล้วค่ะ ผาชูธง นี่นะคะ ผาชูธง และธงที่บิซี่ตอนนี้เราจบจากผาชูธงแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปที่สำนักอำนาจรัฐ มีสมาชิกของเราหนึ่งหน่วยได้แตกพ่ายไปแล้วค่ะ ขอยอมแพ้กลับไปรอที่รถนะคะ แต่ว่าเรากับนิ่มยังคงสู้ต่อไปค่ะ keep going ไหนๆก็มาแล้วนะคะ
Keep going.
อาจจะไม่ได้มาอีกแล้วก็ได้ เอาให้มันจบๆไป
เออไม่ยอมรอ
มีปืนนะคะ มีปืน
โอ้ยไปมิ้น
เนี่ยนิดเดียว เราจะต้องไม่ยอมแพ้มี ที่
Office of
หลบภัยทางอากาศและสำนักอำนาจรัฐ
State Power
เราจะต้องเดินกันต่อไป
กำลังเดินเส้นทางประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศ
หืม ต้นอะไรเนี่ย นิ่มบอกว่าคนที่กลัวรูเนี่ย
จะต้องกลัว
ดูไม่ได้นะคะ ทางไปสำนักอันนี้คือ
สำนักอำนาจรัฐ โอ้
สวยนะเนี่ยทางไปอ่ะ
ความแบบ มีอุดมการณ์ร่วมกันอะครั้งหนึ่ง
นี่ก็คือชุมชนของพรรคคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สำนัก สำนักงานใหญ่อะ
มีความวังเวงเหมือนกันนะ <laughs> มีความวังเวงนะเนี่ย
กลับนะกลับนะเอาแค่นี้
นี่ไง สำนักอำนาจรัฐ
คล้ายกับศาลากลางจังหวัด
ตรงเนี้ยเหรอ
นี่ไง
อันนี้คือที่หลบภัยทางอากาศนะคะ ไม่มีใครมาเลย มีแค่เราสองคนที่มาเท่านั้น มันก็จะวังเวงนิดนึง <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือตอนเย็นแล้ว สวยดีนะ
อืมที่หลบระเบิด
เออ เป็นแบบผาหินใหญ่อยู่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างก็มีช่อง
จุคนได้ จุคนได้ประมาณสองร้อยคน
สองร้อยเลยเหรอ
My God
ก็ถือว่าค่อนข้างครบกับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ก็ขอปิดคลิปไปตรงนี้เลยแล้วกัน โอ๊ย ในทางที่ไม่มีคนเวิ้งว้างวังเวงเหลือเกิน จริงๆอันนี้ดีนะ ถ้าจะมาหาความเงียบสงบนะคะ ยังไงก็ใครที่มาเที่ยวจังหวัด Phitsanulok อย่าลืมแวะมาภูหินร่องกล้านะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ